สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องประกายฟ้าเฮงๆนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะที่ทางแอดมินค่ะ จะมาคุยกับเพื่อนๆในหวยงวดวันที่ 17 นะคะ 17 มกราคม 2566 ซึ่งเป็นงวดแรกของเดือนนี้นะคะ วันนี้ที่เราจะคุยกันนะ ทางแอดมินนะคะก็จะคุยกันเกี่ยวกับรายละเอียดของนะคะของตัวบนก่อนเนาะวันนี้ที่เราจะคุยกันค่ะกูรูที่เราคัดแล้วว่าเด็ดว่าเจ๋งจริงนะคะ ซึ่งแอดมินเนี่ยก็ได้เฝ้าติดตามนะคะว่าทางช่องไหนเนี่ยมีการนำเสนอ แล้วก็มีการคัดกรองแล้วนะคะว่าเจ๋งท่านแรกที่เราจะมาคุยกันก็คือช่องของอาจารย์พระสุดพารวยค่ะ พระสุดพารวยประกบ2ตัวบนนะคะ10บนเนี่ยก็จะให้มาเป็นเด่น5รองเลยเนี่ยก็จะให้เป็น3กับ7นะคะ หน่วยบนเลยเนี่ยก็คือเด่นก็ที่เป็น9รองลงมาก็จะคือที่พระสุดนะคะช่องพระสุดพารวยที่จะให้มาลองก็จะมี0 2แล้วก็8ค่ะ เด่นสุดเลยนะคะก็คือจะเป็น59อันนี้คือ2ตัวบนนะ ลองลงมานะคะลองได้ก็คือมี39 79 50 52แล้วก็58กันได้นะคะกันได้ก็จะมี30 32 38 70 72แล้วก็78ค่ะอันนี้ก็คือของทางช่องของพระสุดพารวยนะคะอีกเจ้าหนึ่งที่เรามักจะพูดถึงกันบ่อยๆนั่นก็คือของทางกิจนาคโรค่ะกิจนาคโรเนี่ยก็จะเป็นสูตรเทวดาบอกโดยตอนนี้ก็คือจะให้มาเป็น100บน10บนหน่วยบนนะคะ100บนเนี่ยที่ให้มาเลยเด่นๆก็จะมีเป็น0 6 7 1ตามได้ค่ะ10บนนะคะ10บนเด่นๆเลยของกิจนาคโลเนี่ยก็จะเป็น0กับ9รองได้ก็คือ1กับ5หน่วยบนค่ะหน่วยบนกิจนาคโลให้มานะก็จะเป็น5 6 9แล้วก็0นะคะ สำหรับล่างนะคะกิจนาคโลเนี่ยยังไม่ได้ระบุตัวเลขมาแต่ให้เป็นช่วงห่างล่างนะคะช่วงห่างล่างที่ให้มาเลยเนี่ยก็จะเป็นได้4แต้ม5แต้ม7แต้มแล้วก็9แต้มค่ะ ส่วนช่วงห่างบนนะคะเน้นห่างบนเลยที่ เน้นมาก็จะได้เป็นห่างก็คือ4แต้ม5แต้ม7แต้ม แล้วก็8แต้มนะคะแต่ที่เน้นแต้มเนี่ยก็จะเป็น5กับ6รองลงมาได้ก็คือ9กับ3ค่ะ แล้วแอดมินนะคะก็ได้เข้าไปดูทางหน้า Facebook นะคะของทางกิจนาคโรนะคะเจอ ข้อความนี้ค่ะเจอโพสต์หน้าเฟซก็เลย แคปหน้าจอปริ้นมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะเกี่ยวกับ หวยลาว โดยทางกิจนาคโลเล่าว่าก่อนจะเดินทางไปไหว้ปู่นาคาบึงหนองคายน้องชายได้เฮง3งวดติด โดยโอนมาทำบุญอธิษฐานกับพระแม่ลักษมีนะคะซึ่ง น้องชายเนี่ยได้สูตรลาวมาขอประทานโทษค่ะ ก็กิจนาคโรเนี่ยก็คือได้สูตรหวยลาวให้กับทางน้องชายไป นะคะแล้วก็ถ้ารายละเอียดเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็คือสามารถเข้าไปดูได้ตาม Facebook ที่ทางแอดมินแจ้งไว้นะแล้วก็ทางที่เคยสอบถามคุยกันนะคะก็คือทางกฤษนาคโลเนี่ยจะมีหนังสือชื่อแทงแล้วเฮงค่ะ ซึ่งหนังสือแทงแล้วเฮงเนี่ยเป็นสูตร ที่ บอกได้ว่า หวยแต่ละงวด บนล่างจะออกอะไรแล้วก็เป็นสูตรที่ไม่เหมือนใครซึ่งไม่ใช่เป็นการคำนวณนะคะเป็นสูตรจากความสามารถส่วนตัวเป็นญาณสมาบัติที่ติดตัวมานะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปสอบถามได้หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่ ID นี้นะคะที่ทางแอดมินนะคะ แจ้งไว้กับเพื่อนๆที่ ID Line กฤษนาคโล7นะคะสามารถแอดไปสอบถามได้นะคะตาม ID Line ที่ทางแอดมินให้นะแล้วเดี๋ยว EP หน้านะคะ เราจะมาอัปเดตกัน ว่า ตัวเลขตัวไหนกูรูท่านไหนเด็ดจริงเจ๋งจริงนะคะจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆกันใน EP ถัดไปสำหรับ EP นี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ